ว่าทำไมคันผมหัก โอ้ย ไม่จะเอาขึ้นได้ โอ้ย สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้ผมได้ลูกฮวกมาแข็งแรงมากครับพี่น้อง ผมก็เลยอยากจะพาพี่น้องเข้าหมายครับ เป็นหมายเก่าเราจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่ามันวังเวงวังเวงนั่นแหละครับ แล้วก็ผมจะมาตามหาด้วยครับไอตัวไหน ที่มันทำเบ็ดผมง้าง วันนี้จะมีโอกาสได้เจอหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับ ไปใส่กันก่อนว่าเราจะมีแต้มมีตัวมีเมนูให้พี่น้องได้ชมหรือเปล่าครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมานอนอยู่ทุ่งนี่แหละครับเพราะดูแล้ว คงจะไม่น่ามีฝนครับ เพราะว่าฟ้าเปิดๆไปครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม ลูกฮวกนะครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆดูแข็งแรงครับวันนี้ ไม่มีรอยตายเหมือนคลิปที่ผ่านมานะครับ เบ็ดก็เป็นเบ็ดชุดใส่ในห้วยนี่แหละครับ แต่ว่าอาจจะมีชุดที่ง้างนะครับ ผมขยับมาเป็นขอเบอร์18ครับ จะลองดูว่าขอเบอร์18จะเอาอยู่ไหม แต่ชุดเก่าก็ยังเป็น16นะครับ18ก็ไม่กี่คันครับ น่าจะประมาณ10กว่าคัน นี่ก็สภาพหมายครับพี่น้อง หลังป่านี่แหละครับ มันจะมีห้วยอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นแรกกันเลยพี่น้อง ให้ลูกฮวกตัวใหญ่ๆ ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆ ให้เสร็จซะก่อนเนาะครับเนาะ แล้วเรายังค่อยมาลุ้นความหมานด้วยกันครับ อันนี้เราจะตามหาไอ้เอฟเจอไหม ไปครับพี่น้องขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆก่อนครับผม ตอนนี้ก็ยุดใส่แล้วครับพี่น้อง เบ็ดก็ยังเหลือครับผม เดี๋ยวเราลุ้นกลับไปครับ ว่าพอจะได้กับเขาไหมวันนี้ แล้วก็เบ็ดเหลือ เราพอจะได้ใส่เสริมตรงไหนไหมนะครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับผม มีกดคันแล้วครับผม ข้างในนี่ครับ โอ้โห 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 พี่น้อง ว้าว ปลากดครับผม โอ้ เกาะตานิดเดียวพี่น้อง เอา เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาก่อนครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง ปลากดแต้มแรกครับผม เห็นกับเขาแล้วครับ เอา ขนาดครับพี่น้อง นู่นนู่นนู่น กดอยู่นู่น กดคันอยู่นู่น โอ้ จะหมุนเข้าไปยาก เอ้ย เครือเถาวัลย์มันมากครับพี่น้อง เอ้ย กดใส่สวยๆเลยครับ เบาเบาเบา เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ ใส่สวยๆครับ โอ้ ทำไมคันเปรตแบบนั้นพี่น้อง โอ้ โอ้ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ทำไงจะเอาได้เหรอ ผมเห็นแล้วนู่น บุบวาบบุบวาบอยู่นู่น นี่แหละไอ้ตัวทำเบ็ดผมง้างพี่น้อง เอา เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาก่อนครับผม เบาเบา เจอแล้วพี่น้อง นี่ ไอหมูทำเบ็ดผมง้างรุ่นนี้ก็ถือว่าง้างได้แล้วครับ นี่ก็เป็นรูแล้วครับผม หาตัวเจอแล้วครับพี่น้อง ที่สำคัญ โดนขอเบอร์18ด้วยครับ ขอใหม่ที่ผมผูกมา เรียบร้อยครับผม ทีเด็ดเลยครับ อ้าว คันหน้าหายครับพี่น้อง โอ้ไม่หายหรอก มิดอิงติงเลยครับ อยู่ไหมนะ มิดทรงนี่ โอ้หัก โอ้โหอยู่ว้าวโอ้ โอ้ โอ้โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยปลาตัวนี้พี่น้อง ว่าทำไมคันผมหัก โอ้ย ว้าว โอ้ย ไม่เจ้าขึ้นได้ โอ้ นี่ น่ะพี่น้อง โอ้ยคัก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  โอ้ย สุดจริงๆพี่น้อง โอ้ ใหญ่สุดแล้วที่ผมเคยได้นี่ เนาะ โอ้ ใหญ่คักใจแน่ นี่ เสียเบ็ดอีกแล้วครับ หักครับผม ดีแต่มาเอาทัน โอ้ แรงซะด้วย ขอเบอร์18ครับ ถ้าเป็น16มีโอกาสง้างครับผม ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ โอ้ ใส่ใหญ่ๆ เอฟๆเลยครับ นี่พี่น้อง ผมว่าตัวเลขใหญ่แล้ว ตัวสองใหญ่กว่าอีก นะ มีสุดกระชังด้วยครับ ตัวยาวกว่าอีก พอมีกำลังใจแล้วครับพี่น้อง ตามหาจนเจอแล้วครับไอหมูทำเบ็ดง้าง หมูนี่แหละครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวทำกับข้าวสู่พี่น้องกินแล้วก็รอบดึกจะออกไปยามอีกรอบหนึ่งครับ วันนี้จะออกไปยาม2รอบครับผมเพราะว่าเอาไปเกี่ยวเหยื่อไว้ จากประสบการณ์ คลิปที่แล้วนะครับ เราไม่ได้ยาม เหยื่อก็หายหมด ไอหมูอยู่ก็ ตายไม่มีเหลือครับพี่น้อง ก็เลยทำให้เรา ได้ปลาไปหน่อยครับผม แต่คลิปนั้นก็ถือว่าไม่น้อยเท่าไรแล้วครับก็หาบแหละ เอาครับพี่น้องเดี๋ยวทำกับข้าวทำเมนูสู่พี่น้องกินก่อนครับผม คอยไปลุ้นเบ็ดด้วยกันอีกรอบหนึ่งครับ นี่แหละครับพี่น้องปลากดที่เราจะต้มใส่ผักอีออมมันนี่นะครับ ตอนแรกผมจะแกงใส่หน่อไม้ส้มครับแต่ว่าผมหาหน่อไม้ส้มไม่ได้ ก็เลยได้ผักอีออมมาแกงใส่ผักอีออมก็ได้ครับหอมๆครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับพี่น้อง เมื่อเราค้างน้ำเสร็จเราก็เอาพริกแกง เอาเกลือเอาผงนัวใส่ไปเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่ครับเราจะได้เอาปลาลงครับผม น้ำเดือดแล้วครับ แล้วก็ปลาลงเลย ชึบ เรียบร้อยครับผม อย่างนี้เลยครับพี่น้อง ตอนนี้เนื้อปลาก็สุกแล้ว เอายอมลงเลยครับผม โอ้ หอมๆเลยครับ สุดยอดเลย ว้าวพี่น้อง กดใส่ใหญ่ๆ ใส่ผักอีออมหอมๆครับผม กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนา สุดเท่านั้นแหละครับ มาพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับผม กินแล้วจัก5 ทุ่มค่อยจะออกไปยามเบ็ดอีกรอบหนึ่งครับ เป็นรอบดึก แล้วก็เข้ามาพักผ่อนครับผม มาเด้อเจ้าที่เจ้าทาง กินข้าวกับลูกกับหลานนี่ ต้มปลากดแกงปลากดนี่แหละ ลูกหลานมาหาอยู่หากินก็ขอให้มัน มาขอพักอาศัยก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย มาครับพี่น้อง กินข้าวด้วยกันครับผม มาพี่น้อง นี่ ต้มปลากดหอมๆครับผม เดี๋ยวนั่งรอเวลาสักแป๊บก่อนพี่น้อง ค่อยจะไปยามเบ็ดอีกรอบหนึ่งครับ เราค่อยจะได้มาพักผ่อนครับผม ตอนนี้ก็5 ทุ่มแล้วครับ ได้เวลาไปยามเบ็ดตามที่ผมได้แจ้งพี่น้องไว้แล้วครับ ไปครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกจักรอบหนึ่งครับ ค่อยกลับมาพักผ่อนครับ จะหมานอีกไหมครับผม มาแล้วครับพี่น้อง อู้ อู้ กดคันดู อู้ปลาเนาะใส่สวยเลยครับ เอ้ย ใส่งามพี่น้อง เต็มกำเปียเลยครับปลาใส่นี่ อู้ เอาเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดครับผมแต้มแรกครับ ของรอบ ดึกที่เรามายามครับผม เรียบร้อยครับ เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว นู่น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 โอ้โอ้โอ้ดูกดคันโอ้ โอ้ นู่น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  นู่นไม่ใช่กดแน่เลยตัวนี้ โอ้ถอนคันไม่ออก โอ้ผมเห็นตัวแล้วพี่น้อง นั่นไง ฉลางฉลางขึ้นมาแล้ว โอ้โห เรียบร้อยถ้าเป็นแบบนี้ พี่น้อง ใส่นี่ พอได้แล้วเนาะพี่น้อง สวยๆเลยครับผม เฮ้ยผสมไปเรื่อยๆครับ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นต่ออีกครับผม สำหรับผลงานรอบเมื่อกี้นะครับ ก็ถือว่า พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง พอได้ผสมครับผม แต่ที่สำคัญก็คือเราได้ไปเกี่ยวเหยื่อไว้ครับ ไว้สำหรับ ปลา ที่จะขึ้นมากินรอบขอนแจ้งนะครับเพราะว่ารอบขอนแจ้งนี่ส่วนใหญ่ จะเป็นปลาที่ไส้งามๆครับผม วันนี้ก็ คงไม่น่าจะตกหรอกครับฝน ก็คงจะพาพี่น้องนอนเอาบรรยากาศอยู่ กับทุ่งนานี่แหละครับ ริมห้วยครับผม อ่ะดึกแล้วครับพี่น้องขอตัวพักผ่อนครับผมเดี๋ยวยังไงก็เอาไว้ไปรุ่นรอบเช้าอีกรอบหนึ่งครับ ว่าจะหมานหรือไม่หมานเดี๋ยวรอชมครับผม สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ได้เวลาไปรุ่นเบ็ดรอบกู้แล้วครับผม จะมีแต้มมีตัวเพิ่มไหม ไปครับพี่น้อง รุ่นอีกจักรอบหนึ่งครับผม หมานไม่หมานก็รู้กันแหละครับ ก่อนนี้มากู้พี่น้อง มาดูแต้มแรกกันครับผม ว่าเป็นปลาอะไรครับ รอบเช้าครับก็ยังมันหมานคือเก่า โอ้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  โอ้ มาแล้วครับ รอบแรกก็เป็นไอ้กดเลยครับพี่น้อง นี่ถูกกันดีครับ ปลากดก็อย่าลูกฮวก นี่ครับพี่น้อง ปลากด แต้มแรกของรอบเช้าครับผม พอได้ผสมครับ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม คันนี้เขย่าคันน่าเกลียดน่าชังเลยครับพี่น้อง ดูกดคัน ยุบยุบอยู่นะ ป่าเลยครับ อู้อู้ อู้พี่น้องอุ้ย อุ้ย อุ้ย ไงจะเอาขึ้นได้ อุ้ย ว้าวว้าวว้าว อุ้ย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 ทำไงวะ มาแล้ว ว้า เท่ากับตัวนั้นเลยพี่น้อง สุดๆโอ้โห ไอหมูทำเบ็ดง้างครับผม มาพี่น้อง โอ้ เจอมันจนได้ครับแม่ จับยังไงจะอยู่นี่ โอ้ สุดยอดครับพี่น้องเจอแล้วไอหมูทำเบ็ดง้าง โอ้ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์ขึ้นรถเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวมาสรุปผลงานให้พี่น้องได้ชมครับผม อันนี้ก็เป็นปลากดปลาลำพองนะครับ หลักๆจะเป็นปลากดครับผม แต่นี่ครับที่ผมอยากให้พี่น้องเห็น โอ้โห ก็ถือว่าผลงานไม่ธรรมดาครับ เจอตัวอีกต่างหากครับสำหรับไอหมูที่ทำเบ็ดเราง่างนะครับผม ตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์ขึ้นรถ เรียบร้อยครับ สายแล้วเตรียมตัวกลับบ้านครับผม ครับพี่น้องสำหรับการมาใส่เบ็ดซ้ำหมายเก่านะครับ จริงๆก็ไม่แนะนำนะครับ ต้องให้มันทิ้งช่วงสักระยะหนึ่งก่อนเราค่อยมาใส่นะครับ แต่นี่ผมใจร้อนไปนิดนึง อยากมาตามหาตัวไอ้หมูที่ทำเบ็ดง่างครับผม แต่วันนี้ก็เจอไป 3-4 แต้มครับพี่น้อง ถือว่าใหญ่ๆใส่เอฟๆเลย นะครับ เวลามันกดคันเราเนี่ยโอ้โหมันไม่ไหวหนาเราจักนิดเลยครับ มันแทบจะกดแบบหักกลางไปเลยนะครับ อ่ะก็ถือว่าผลงาน สุดประทับใจเลยครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก่อนจะจากกันนะครับ พี่น้องก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้ง2ช่องทางเลยนะครับ ทางในเพจ Facebook นางรองพอได้เล็ม แล้วก็ทาง YouTube นางรองพอได้เล็มเช่นกันนะครับ มีข่าวสารอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมโทนสายเสียบก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ